สำหรับวันนี้มาพบกับบรรดาท่านพุทธบริษัท ในเรื่องสองของสุวรรณสาม สำหรับท้องเรื่องแห่งสุวรรณสามนี้ความจริง องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงปรารภความกตัญญูรู้คุณเป็นสำคัญ ฉะนั้นที่บรรดาท่านพุทธบริษัทหลายท่านหรือว่าคนทั่วๆไป คิดว่าคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสดา ที่เราเรียกกันว่าพระพุทธเจ้า สูงเกินไปไม่เหมาะสำหรับบรรดาท่านพุทธบริษัทชาวโลกที่จะพึงปฏิบัติ ความจริงเรื่องนี้ไม่จริง พระพุทธเจ้าสอนคนตั้งแต่เด็ก แล้วก็แสวงหาความสุข ในชีวิตแห่งความเป็นมนุษย์ ถ้าหากว่าใครต้องการจะเป็นเทวดาหรือพรหมจะไปนิพพานพระพุทธเจ้าก็มีความรู้สอน แล้วก็ยังชี้ช่องบอกทางถึงคนที่อยากจะเป็นสัตว์นรก อยากจะเป็นเปรตเป็นอสุรกายอยากจะเป็นสัตว์เดรัจฉาน แล้วก็ยังแนะนำว่าคนเราถ้าเกิดมาต้องการความดี ในฐานะที่เป็นมนุษย์ที่ดีก็มี อยากจะรวยอยากจะจนอยากจะมียศถาบรรดาศักดิ์ อยากจะมีอะไรความรู้ในพระพุทธศาสนามีหมด สมเด็จพระบรมสุคตไม่ได้สอนให้คน จะต้องตั้งหน้าตั้งตาไปสวรรค์ปณิพานด้วยกันทั้งหมด เป็นอันว่าหลักสูตรในพระพุทธศาสนานี่มีทุกอย่าง มีทั้งในการครองชีวิตในฐานะที่เป็นชาวชาวบ้านธรรมดา แล้วก็แสวงหาในด้านของความสุข แบบชาวบ้านชาวบ้าน อย่างเรื่องของสุวรรณสามนี่พระพุทธเจ้าทรงปรารภความกตัญญูรู้คุณ ที่บุตรควรจะรู้คุณบิดามารดา แล้วก็ความซื่อสัตย์สุจริต ความรักระหว่างบิดามารดากับบุตร อย่างนี้เห็นว่าเป็นการเกินวิสัยของมนุษย์ธรรมดาที่จะปฏิบัติได้ไหม เรื่องนี้พระพุทธเจ้ายังไม่ได้สอนนิพพาน เรื่องที่องค์สมเด็จพระวิชิตมารทรงสอน เพื่อให้ความอยู่เป็นสุขในชีวิตนั้นมีเยอะ เว้นไว้แต่ท่านผู้พูดจะไม่ได้ศึกษาเท่านั้น แต่ความจริงต้นเรื่องของทศชาตินี้มีอยู่ทุกเรื่อง แต่ว่าท่านผู้ลอกเอามา ลืมไปหรือว่าตั้งใจทิ้ง ว่าตอนท้ายเขาท่านก็มีลงท้ายไว้ท่านผู้ลอกมาก็ลืมไปหรือว่าตั้งใจทิ้งก็ไม่ทราบ อาตมาก็ไม่มีโอกาสที่จะมีไปหาทางค้นคว้ามันได้อะไรพอจำได้ก็มาพูดกัน วันนี้ก็ขอเริ่มเรื่องในเรื่องของสุวรรณสาม ท้องเรื่องบางทีท่านจะคิดว่า อาจจะเป็นนิทาน ว่าคนที่ก็แต่งขึ้น ก็ตามใจเถอะ เรื่องนี้ไม่สำคัญสำคัญอยู่ว่าเหตุผลพอหรือไม่ เราฟังกันเพื่อเหตุเพื่อผล แล้วก็การนำไปประพฤติปฏิบัติมันจะดีหรือมันจะชั่ว การฟังธรรมะของพระพุทธเจ้าเขาทำกันแบบนี้ ก็มาคุยกันต่อไป เรื่องของสุวรรณสามนี่ต้นเรื่องจริงๆหนังสือนี้ไม่มีน่าเสียดาย จะไปค้นคว้ามาให้เล่าให้ฟังก็ลำบากแต่ว่าต้นเรื่องแท้ๆนะมีอยู่ในในพระธรรมบท แล้วย่องไปว่าพระตอน พระมหาชนกเสร็จแล้ว ตอนนี้ก็ขอเริ่มเรื่องกันเลย ท่านเล่านั้นมีความท้องเรื่องของท่านมีอยู่ว่า ในอดีตกาลท่านกล่าวว่าในกาลก่อนโน้น หมายถึงว่าในสมัยที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงเสวยพระชาติมีนามว่าสุวรรณสาม ท่านบอกว่ามีนายพรานอยู่สองสหายสองคน เมื่อพรานสองสหายมีความรักใคร่กันมาก มีบ้านอยู่ตรงกันข้ามคนละฝั่งแม่น้ำ คือคนนี้อยู่ฝั่งนี้คนโน้นอยู่ฝั่งโน้น สหายทั้งสองเขามีสัญญากันว่าถ้าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งมีลูกสาว หรือว่าอีกฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งมีลูกชาย จะให้แต่งงานกัน เรื่องนี้ความจริงตอนนี้อย่าจำก็แล้วกัน ถ้าจำไปแล้วก็อย่าปฏิบัติตาม เพราะว่าลูกที่เกิดมานี่มันไม่ใช่ตุ๊กตา มันมีชีวิตจิตใจแต่ถ้าว่า พรานสองคนนี่มีความรักกันก็เลยตั้งการต้องการให้ลูกแต่งงานกันเสีย จะได้เป็นฝั่งเป็นฝาร่วมหอโรงลงกัน ถือว่าเป็นญาติสนิท นี่เป็นความคิดของท่านพรานทั้งสอง แต่เรื่องของพรานนี่เราก็ต้องยกให้ท่านเพราะว่าท่านฆ่าสัตว์ตัดชีวิตอยู่เป็นปกติ ท่านไม่ได้นึกถึงความสุขและความทุกข์ของสัตว์ ว่าคนและสัตว์ก็มีความรู้สึกเหมือนกันคือเกลียดทุกข์ แล้วก็อยากจะได้สุข ความสุขแห่งชีวิต ความสุขแห่งความเป็นอยู่ใครๆก็ต้องการ และพรานก็มีความรู้สึกอยู่อย่างเดียวว่าฉันฆ่าสัตว์มาได้ฉันขายและฉันกินมีความสุข อาการอย่างนี้ขอ ลูกหลานที่รักถ้าหากกำลังฟังอยู่ด้วยแล้วก็อย่าจำมาไปนะมันเป็นความเลว การทำลายชีวิตซึ่งกันและกันไม่ได้สัตว์ตัวเล็กๆเราก็ไม่ควรทำ เพราะเขาก็รักชีวิตของเขาเหมือนกันเขาก็รักความสุขของเขาเหมือนกัน อย่าถือว่าการฆ่าสัตว์ตัวเล็กๆหรือตัวใหญ่เป็นกีฬาของชีวิต ถ้าว่าเขาจะมาฆ่าเราบ้างเราจะมีความรู้สึกยังไง ขอเล่าเรื่องกันต่อไป ครั้งการต่อมาสหายฝ่ายหนึ่งคือพรานคนหนึ่งมีลูกเป็นชาย แล้วก็ตั้งชื่อว่า ทุกูละกุมาร จะไม่ดีนะ ทุกูละกุมาร อีกฝ่ายหนึ่งมีลูกสาวให้ชื่อว่า ปาริกากุมารี ผู้ชายเขาเรียกกุมารถ้าผู้หญิงก็ลงอีปัจจัยเป็นกุมารีแสดงว่าความเป็นผู้หญิง เป็นนั้นฝ่ายหนึ่งมีชื่อว่าทุกูละกุมาร อีกฝ่ายหนึ่งมีลูกสาวให้ชื่อว่าปาริกากุมารี แหมชื่อสวยๆนะ สำหรับเด็กหญิงและเด็กชายทั้งสองมีรูปร่างงดงามน่ารัก ถึงแม้ว่าทั้งสองจะเกิดในตระกูลของพราน แต่ก็ไม่มีเจตนาจะทำบาปกรรมคือไม่ต้องการจะฆ่าสัตว์ตัดชีวิต นี่เห็นไหมล่ะพ่อกับลูกแม่กับลูก ย่อมจะมีจิตไม่เสมอกันได้ เป็นนั้นว่าเด็กทั้งสองคนเนี่ยไม่มีความปรารถนาในการทำปาณาติบาตฆ่าสัตว์ตัดชีวิต มีแต่จิตเมตตาปราณี แล้วแถมเป็นผู้ทรงศีลบริสุทธิ์เสียด้วย ศีลบริสุทธิ์ก็คือศีลห้าบางทีก็รักษาศีลแปด สำหรับศีลนี่ลูกหลานที่รักเป็นความดีควรจะจำเอาไว้ ศีลข้อที่หนึ่งที่ก็ห้ามฆ่าสัตว์ ศีลนี่เขาแปลว่าปกตินะจำให้ดีนะ ลูกหลานเล็กๆบางทีเห็นผู้ใหญ่บอกรักษาศีลมันลำบากแต่ความจริงศีลนี่เราต้องการ ศีลแปลว่าปกติ ที่พระพุทธเจ้าแนะนำว่าข้อที่หนึ่งจงอย่าทำร้ายทำร่างทำร้ายร่างกายเขา อย่าฆ่าสัตว์ตัดชีวิตก็เพราะว่าเรากับเขามีความรู้สึกเหมือนกัน เราไม่ต้องการให้ใครเข้ามาทำร้ายเราเขาก็ไม่ต้องการให้เราไปทำร้ายเขา แต่แทนที่จะทำร้ายซึ่งกันและกันให้สร้างความรักความสามัคคี รักกันสงสารกันเกื้อกูลซึ่งกันและกันทั้งสองฝ่ายก็มีความสุข ถ้าเราชกเขาเขาก็ชกเราเขาด่าเราด่าเขาเขาก็ด่าเรามันจะมีความสุขยังไง สู้เรามานั่งรักกันช่วยกันช่วยเหลือซึ่งกันและกันเกื้อกูลซึ่งกันและกันมันดีกว่านี่สิ่งข้อที่หนึ่ง สิ่งข้อที่สองพระพุทธเจ้าบอกว่าอย่าลักอย่าขโมยของทรัพย์สินของใครเขานะมันเป็นของไม่ดี ถ้าเราลักเราขโมยเขาเขาก็เกลียดเรา นี่ทรัพย์สินของเราเราไม่ต้องการให้ใครมาลักมาขโมยเราก็จงอย่าไปลักอย่าไปขโมยของของเขามันจะได้ไม่มีศัตรู นอกจากไม่ลักไม่ขโมยแล้วถ้าเพื่อนของเราเขาอดอยากขาดแคลนเรามีอะไรพอจะให้ได้เราก็ให้ เราจะได้เป็นที่รักของเขาเขาก็รักเราเราก็รักเขา ศีลข้อที่สามพระพุทธเจ้าบอกว่าอย่ายื้อแย่งความรักของคนอื่น ที่ว่าเป็นชู้ลูกเขาเมียใครผัวใครเมียใครนั่นแหละ ถ้าคนที่เรารักคนมาอื่นมาแย่งเราก็โกรธ เราไปแย่งคนรักคนอื่นเข้าเขาก็โกรธมันก็มีศัตรู มันก็ไม่มีประโยชน์ ถ้าเราเว้นเสียก็เป็นที่รักของเพื่อน ศีลข้อที่ห้าสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงตรัสว่าจงอย่าพูดปด คือเรื่องไม่จริงนะอย่าพูดพูดแต่เรื่องจริงเว้นไว้แต่เรื่องเล่านิทาน อย่าพูดคำหยาบ อย่ายุยงให้เพื่อนแตกกัน อย่าพูดวาจาที่ไร้ประโยชน์ ถ้ารักษาสัจจะตามนี้ได้เราก็เป็นที่รักของทุกคน ข้อที่ห้าท่านบอกว่าอย่าดื่มสุราเมรัย คนดื่มสุราเมรัยเนี่ยเข้าคุกเข้าตารางอยู่เสมอ ถูกเขาฆ่าบ้างถูกเขาตีบ้างนี่มันเป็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 นปัจจัยของความทุกข์ ฉะนั้นบรรดาลูกหลานทั้งหลายเล็กๆที่กำลังฟังอยู่ ก็จงจำเอาไว้ปฏิบัติ การเห็นผู้ใหญ่ทำลายศีลจงอย่าคิดว่าผู้ใหญ่คนนั้นเป็นคนดี เพราะเขาช่างสร้างความชั่วถ้าเราไปทำตามเขาเราก็จะชั่วตามเขา แต่ถ้าว่าถ้าผู้ใหญ่คนนั้นเป็นบิดามารดาของเรา เห็นว่าท่านฆ่าสัตว์ตัดชีวิตท่านลักท่านขโมยเขา ท่านชอบเป็นชู้ผัวเขาเมียเขาท่านชอบชอบโกหกท่านชอบดื่มสุราเมรัย เราเห็นว่าไม่ดีแต่เราก็ต้องรักท่านเราก็ต้องมีความกตัญญูต่อท่าน ให้ความเคารพในฐานะที่ท่านเป็นบิดามารดา รับใช้ท่านปฏิบัติท่านให้มีความสุขแต่ว่าจงอย่าปฏิบัติตามท่านในขั้นในด้านของความเลว ดูตัวอย่างเด็กชายสองเด็กชายกับเด็กหญิงสองคนคือทุกุลกุมาร และปาริกากุมารี พ่อแม่เป็นพรานฆ่าสัตว์ตัดชีวิต แต่ลูกกลับไม่ทำและมีศีลบริสุทธิ์นี่น่ารักจริงๆ ถ้าทุกคนปฏิบัติได้ตามที่กล่าวมาแล้ว จะเป็นที่รักของคนอื่นมาก เพื่อนก็รักพ่อแม่ก็รักใครๆก็รักไปที่ไหนหาคนเกลียดไม่ได้เป็นคนมีเสน่ห์ ฉะนั้นในการที่จะหาหมอเสน่ห์มาทำเสน่ห์ให้คนนั้นรักคนนี้รักไม่ต้องไปหาไม่มีความจำเป็น ทั้งนี้เพราะอะไรเพราะว่าเขาผู้นั้นหรือว่าเราก็ดี ไม่มีความจำเป็นที่ต้องไปหาคาถาเสน่ห์ คาถามหาเสน่ห์นั้นได้มาเท่าไรก็ตาม ถ้าเราไม่ดีสักอย่างเดียวคาถาและสิ่งเสน่ห์ทั้งหลายเหล่านั้นก็ไม่เกิดประโยชน์ เขาบอกว่านี่เป็นตะกรุดเมตตาเป็นน้ำมนต์มหานิยม เราไปรับตะกรุดมาเราไปรับน้ำมนต์มาแล้วมันด่าชาวบ้านใครเขาจะรัก สู้เราทรงความดีห้าประการหนึ่งจิตใจไม่โหดร้าย สองไม่มือไวสามไม่ใจเร็วสี่ไม่พูดปดห้าไม่หมดสติ ก็ได้ก็ไม่ฆ่าไม่โหดร้ายก็ได้การไม่ฆ่าสัตว์ไม่ทำร้ายเขาคำว่าสัตว์หรือคนก็เหมือนกัน ไม่มือไวไม่ลักไม่ขโมยใคร ไม่ใจเร็วคือไม่ยื้อแย่งความรักของเขา ไม่พูดปดคือไม่พูดความจริงไม่หมดสติเพราะการกินเหล้าเมายาเนี่ยหมดสติสัมปชัญญะ เวลานี้เฮโรอีนมีมากไม่ดีนะลูกรักหลานรัก ท่องไว้ให้ดีนะ ว่าเราจะเป็นคนดี เราไม่เป็นคนโหดร้าย เราไม่เป็นคนมือไว เราไม่เป็นคนใจเร็วเราไม่เป็นคนพูดปดเราไม่เป็นคนหมดสติ ห้าอย่างนี้ถ้าทำได้เป็นที่รักของคนทั้งโลก คุยเรื่องนี้ต่อไป เมื่อเด็กทั้งสองเจริญวัยโตเป็นหนุ่มเป็นสาว วัยประมาณสิบหกปีควรจะแต่งงานกันได้แล้ว ถือว่าสมัยนั้นก็ถือว่าคนที่มีอายุสิบหกปีนะมันเป็นประเพณีที่ต้องแต่งงานกัน ในเวลานี้เราพวกเรายี่สิบปียังเรียนอยู่น่ากลัวจะแก่ไปนิดละมั้ง เพราะว่าสมัยนั้นเขาไม่มีการศึกษาเหมือนสมัยเราเราเรียนให้มันรู้หางานหาทำ หวังการครองชีพได้เท่านั้นพอ เพราะว่าสมัยนั้นพ่อแม่เขาเป็นพรานนี่ไม่ต้องศึกษาอะไรมากก็ศึกษาเพียงฆ่าสัตว์ตัดชีวิต แต่ลูกไม่เอาด้วยแต่พ่อแม่ทั้งสองคนก็ไม่ว่าทั้งสองฝ่าย เมื่อลูกไม่ทำเพื่อความรักลูกลูกไม่ฆ่าสัตว์ตัดชีวิตลูกต้องการรักษาศีลพ่อแม่ก็ตามใจ ฉะนั้นขอท่านที่เป็นบิดามารดาของเด็กๆทั้งหลายก็ต้องควรจะดูตัวอย่างพรานสองคน นั้นลูกสาวลูกชายหน้ามนของทองทั้งสองท่านไม่ปฏิบัติตาม ท่านฆ่าสัตว์ลูกไม่ฆ่าสัตว์ท่านก็ไม่ว่าอะไร ลูกใหญ่รักษาศีลก็รักษาไป ขอให้เป็นคนว่านอนสอนง่ายคืออยู่ในว่าที่ดีก็แล้วกัน เป็นนั้นว่ามาเด็กทั้งสองมีวัยเจริญแล้วสมควรจะแต่งงานได้ตามประเพณี นายพรานทั้งสองสหายจึงได้ตกลงทำสัญญา คือว่าปฏิบัติตามสัญญาที่ให้กันไว้ ฝ่ายบิดามารดาของทุกุลกุมาร จึงได้บอกกับลูกชายว่านี่ลูกรัก เวลานี้พ่อก็มีอายุสิบหกปีสมควรที่มีคู่ครองแล้วนะ พ่อกับแม่จะไปสู่ขอลูกสาวเพื่อนกันฝั่งโน้นเอามาให้ สำหรับท่านลูกชาย คือกู กุ ทุกุลกุมาร เมื่อฟังพ่อฟังแม่บอกจะให้มีเมีย เธอเอามือทั้งสองเข้ามาปิดหู หมายความว่าไม่อยากฟังนี่แสดงการอย่างเด็ก เพียงแค่อายุสิบหกปี แล้วก็บอกว่าคุณพ่อคุณแม่ขอรับ ลูกเนี่ยไม่เคยคิดจะแต่งงานเลย ขออย่าได้พูดเรื่องแต่งงานให้ลูกฟังเลยนี่แสดงว่าเธอไม่ต้องการการแต่งงาน ความจริงเวลานี้ถ้าเป็นเวลานี้นะ ถ้าลูกหลานทั้งหลายที่กำลังศึกษาเล่าเรียนอยู่ยังไม่จบ ยังไม่มีทางหารายได้น่าจะคิดเหมือนเหมือนกับทุกุลกุมารนี่นะ แต่ว่าไปคิดการแต่งงานเข้าเรื่องมันวุ่น ดีไม่ดี กำลังอ่านอ่านหนังสือหน้าคนรักโผล่ขึ้นมาเสียแล้ว หรือว่ากำลังฟังครูสอนย่องไปเห็นหน้าคนรักเข้าโดยไม่รู้เรื่องสอบตก เป็นนั้นว่าเมื่อลูกชายพูดอย่างนั้น ท่านม่อท่านพ่อกับท่านแม่ก็พยายามชี้แจง เพราะเรื่องนี้เนี่ยพ่อกับแม่เนี่ยตกลงเอาไว้ตั้งแต่ก่อนเจ้าเกิด เจ้าจะปฏิเสธไม่ได้เพราะว่า ถ้าขืนปฏิเสธ พ่อเองก็จะเสียสัจจะ เป็นนั้นว่ากุล ทุกุลกุมาร ก็ยังยืนยันว่าไม่ต้องการจะแต่งงาน ฝ่ายบิดามารดาของนางนางสาปาริกากุมารี ก็บอกกับลูกสาวเหมือนกันว่าลูกรัก พ่อกับแม่จะยกลูกให้กับลูกชายของสหายฝั่งโน้น เพราะลูกชายเขาเป็นคนดีตัวเขาก็เป็นคนดี ลูกชายของเขาก็มีรูปร่างหน้าตางดงามองอาจผึ่งผายมีความสง่าผ่าเผย เป็นคนมีศีลมีธรรมมีธรรมเหมือนลูกสมควรที่ลูกจะแต่งงานกับเขา ฝ่ายเจ้าสาวก็บอกว่า ปาริกากุมารีเนี่ย ก็ยกมือปิดหูเหมือนกัน บอกกับท่านพ่อท่านแม่มันบอกว่าไม่อยากจะแต่งงานเหมือนกันนั่นก็แปลกนะ คือว่าเป็นเรื่องแปลกๆเรื่องนี้แปลกมาก เป็นนั้นว่าเรื่องนี้ผ่านไป ถึงแม้ว่าลูกหญิงและลูกชายทั้งสองฝ่าย จะไม่ประสงค์ในการแต่งงาน แต่บิดามารดาของทั้งสองฝ่ายก็จะจำเป็นที่จะต้องจัดการแต่งงานให้ได้ เพราะไม่เช่นนั้นมันเป็นการเสียสัญญาเสียสัจจะที่ให้ไว้ซึ่งกันและกัน เป็นอันว่ากุมารและกุมารีทั้งสองก็ต้องแต่งงานกัน แต่งงานแล้วก็อยู่ร่วมกัน และการอยู่ร่วมกันก็หมายถึงว่าการอยู่ร่วมบ้านเดียวกัน แต่ก็ไม่ได้มีการร่วมประเพณีประเวณีอย่างสามีตามธรรมดา ต่างคนต่างมีความคิดตรงกันว่า การต้องทุกคนต้องการปรารถนาจะบวช แทนที่แกจะอยู่ร่วมรักพร่ำพรอดกันอย่างสามีภรรยาธรรมดาธรรมดา แกไม่เอาด้วย แกอยากจะบวชแต่ฝ่ายเดียว จึงได้นำความทั้งหลายเหล่านั้นนำเนื้อความที่บอกต้องการจะบวชไปให้แก่บิดามารดาฟัง บิดามารดาก็เห็นว่าเมื่อบุตรของตน เกิดในตระกูลพราน แต่เกิดมาแล้วก็ไม่ยอมฆ่าสัตว์ตามพ่อแม่ ไม่มีงานอะไรจะทำงานอย่างอื่นนอกจากการฆ่าสัตว์ตระกูลพรานไม่มี เมื่อลูกต้องการจะบวชก็ไม่เป็นไรอนุญาตให้บวชเขาก็บวชกันทั้งผัวทั้งเมีย ผัวเมียในนาม ฝ่ายกุมารี เมื่อได้ขอรับอนุญาตจะให้บวชจึงได้พากันเอางี้กันทั้งสองคนนะขอโทษเมื่อกี้อ่านพลาดไป ทั้งสองคนสามีภรรยาเมื่อได้รับอนุญาตให้บวชจึงได้พากันเดินทางไปป่าหิมวันตประเทศ ฝั่งแม่น้ำคงคา ได้เห็นอาสมหลังหนึ่งจึงพากันเข้าไป ไปอาศัยในอาสมนั้นแล้วเห็นเครื่องบริขารของบรรพชิตมีอยู่พร้อม นี่ก็เป็นเรื่องของเทวดาลูกหลานที่รักเทวดานะมีจริงๆนะ เป็นบริขารที่บริจาคให้แก่ผู้ใคร่จะบวช ตามเรื่องท่านบอกว่า พระอินทร์ท่านประทานอาสมคือนิรมิตอาสม แล้วก็นิมิตบริขารบริขารขึ้น เรื่องพระอินทร์เรื่องเทวดาเนี่ยมีลูกหลานที่รัก เคยบอกมาแล้วบอกเด็กๆที่เวลานี้เขาเที่ยวสวรรค์เที่ยวนรกกันได้เยอะแล้ว วิชาความรู้ในพระพุทธศาสนามีสอน เป็นว่าสองสามีภรรยาเมื่อเห็นอาสมเข้า เห็นเครื่องบริขารก็แปลกใจ ว่าเอ๊ะนี่เราตั้งใจจะบวช อยู่ๆก็มีกฎขึ้นมาหลัง แล้วก็มีเครื่องแต่งกายเป็นฤาษี แล้วไปดูดูบอกอ๋อมีเขียนหนังสือไว้ว่าเครื่องทั้งสอง เครื่องบริขารนี้สำหรับของคนสองคน หนังสือเขียนไว้ด้วย ต่างคนต่างพากันอธิษฐานเพศเป็นบรรพชิต นุ่งห่มผ้าเปลือกไม้สีแดง พาดหนังเสือบนบ่า ผูกมณฑลเช่นดาเจริญเมตตาพรหมวิหารอยู่ที่นั้น ผูกมณฑลเช่นดาก็หมายความกล้าวเอาผมเนี่ยเอาขึ้นสูงสูงเพราะว่าไม่มีตะกายจะตัดไม่มีมีโกนจะโกน เมื่อผมมันสูงยาวขึ้นมาก็กล้าวมัดไว้บนศีรษะ นี่ความจริงการบวชลูกหลานที่รักเด็กๆอาจจะคิดว่าการบวชจะต้องมีอุปัชฌาย์ จะต้องมีคนให้ศีลเรื่องนี้ความเรื่องนี้ไม่จำเป็น สำหรับบวชเป็นดาบสดาบสินีบวชเป็นชีเป็นเถรอะไรเนี่ย ไม่มีความจำเป็นต้องมีพระไปให้ศีล ถ้าจะถามว่าถ้าไม่มีพระจะให้ศีลจะมีศีลได้ยังไง ก็ต้องขอตอบว่าคำว่าศีลที่เราไปหาพระนั่น เวลานั้นยังไม่ถือว่าเรามีศีล ยิ่งพระบอกว่าปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาวดังสมาธิยามิ แปลว่าข้าพเจ้าขอสมาทานสิกขาบทงดเว้นจากการฆ่าสัตว์ตัดชีวิต อย่างนั้นเป็นการเรียนแต่การที่มีศีลจริงๆก็คือการปฏิบัติศีล มีศีลครบถ้วน เรียกปฏิบัติศีลให้มันครบถ้วน ถ้าจิตใจของเราตั้งว่าไอ้การ ความมีคนเป็นใจร้ายมือไวใจเร็วพูดปดหมดสติอันนี้เราไม่ทำ เนี่ยเราก็ไม่ทำจริงๆอย่างนี้เขาเรียกว่าผู้มีศีล เล่ากันต่อไปนิดมันก็จะหมดเวลา บรรดาสัตว์ที่อาศัยอยู่บริเวณใกล้ๆเวลที่นั้นต่างก็มีจิตเมตตา ต่อกัน โดยอานุภาพเมตตาของนักบวชทั้งสองที่ไม่เบียดเบียนซึ่งกันและกัน ไม่มีว่าไม่แวกซึ่งกันและกันหากินด้วยความเป็นสุข นี่หมายความว่าคนทั้งสองคนเขามีเมตตาแล้ว เพราะอาศัยความเมตตาความดีของเขานั่นแหละ เป็นเหตุให้บรรดาสัตว์ทั้งหลายที่อยู่ที่นั้นต่างคนต่างก็ไม่ทะเลาะกันอีกสัตว์ก็เลยไม่ทะเลาะตามคน ไม่เบียดเบียนซึ่งกันและกัน ตอนมาร นางปาปาริกาดา ดาบสินีนะดาบสินี คือฤาษีผู้หญิง ทำหน้าที่แสวงหาอาหารคือผลไม้ทั้งน้ำใช้น้ำกิน แล้วก็ทำความสะอาดอาสม เสร็จแล้วก็บำเพ็ญสมณธรรมด้วยจิตอันสงบ คำว่าสมณธรรมสมณธรรมนี่เขาทำสมาธิ ที่เขาเรียกกันว่าเจริญสมถะวิปัสสนานั่นแหละ ตัดอารมณ์เดือดร้อนให้หมดสิ้นไปหมายความว่าใจมันเป็นสมาธิจิตมันก็สงบอารมณ์ก็สบาย อยู่มาวันหนึ่งท้าวสักกะเทวราชคือพระอินทร์ ได้พิจารณาเห็นอันตรายอันจะเกิดแก่บรรดาดาบสบ้านฤาษีผู้หญิงผู้ชายทั้งสอง เห็นว่ากรรมเดิมที่ทำมาในอดีต จะเป็นปัจจัยให้ตาของทั้งสองคนนี้แตก จะมืดมิดไม่ใช่ตาแตกตามืดตาบอด จึงลงมาจากเทวโลก เข้าไปหาท่านฤาษีผู้หญิงผู้ชายทั้งสอง ถวายนมัสการและตรัสว่าข้าแต่ดาบส ข้าพเจ้าเล็งเห็นเป็นแน่ชัด ว่าอันตรายจะเกิดมีแก่ท่านทั้งสอง ขอท่านทั้งสองจงมีบุตร เพื่อจะได้ปฏิบัติท่านให้ให้ได้รับความสุข ในเวลาที่ยามมีความทุกข์เวลาตาไม่เห็น อาลบรรดาลูกหลานที่รักและบรรดาท่านพุทธศาสนิกชนทั้งหลายผู้รับฟัง มองดูเวลาก็สิ้นเวลาไปยี่สิบแปดนาทีพอดี ก็ต้องขอลาก่อนสำหรับวันนี้ต่อไปฟังใหม่ขอความสุขสวัสดิ์พิพัฒนมงคล สมบูรณ์ผลผลจงมีแด่บรรดาท่านพุทธศาสนิกชนและลูกหลานที่รักสวัสดี